ครับนี่เป็นอุปกรณ์การจัด เป็นสวิงเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่คือสวิง สวิงแล้วก็กระเคิงนี่ครับ เมื่อนี้เคนดงนาหว้าได้มีโอกาส พาอ้ายพาน้อง มากินข้าวปลาอีกเทื่อนึงนะครับ เมื่อนี้ก็ ขี่กระบะคอยาวครับบุกป่าฝ่าดงไปนะครับ เพื่อจะทำภารกิจนี้ให้ สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีนะครับคือตอนนี้บรรยากาศการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็สิประมาณนี้นะครับ
ข้าวเป็นอยู่เนาะ
แม่นบ่เฮ้ย
นี่ครับในผลงานมื้อนี้เด้อครับผมไปหาขุดเขียดมา
เออ
ปิ้งเขียดสู่พี่น้องกินนะครับ
เออ
นี่คือเขียดน้อยนี่ก็ไปหามาเหมือนที่กันครับ
แซ่บอร่อย เอาแต่พอกินบ่ได้เอามาหลาย
เอ้ยกินแต่ลามันก็สิหมกครับ เฮ็ดเมนูหยังเอ่ย
หมกหมกเขียดนั่งคุบเขียดน้อยเอามาหมกกิน
หมกหม้อ
แซ่บขนาด อือนะ ตอนนี้บ่กินนะ
มักผู้เฮาก็มักผู้เฮา
เดือดแล้วบ่
เอาใส่เลย เอาใส่เลยบักพริกอ่ะ ใส่ไปโลด
ไปขึ้นลูกไปนั่งนี่เถอะเอา
โอ้ยก็เฮาเว้าแล้วก็ว่าใส่อันนี้จะน้อยหม้อก็ควรเลย
โอ้ เอาไปข้างไม่แน่
บ
นี่นะเอ่ อ
เอาไว้
อ๋อพริก ใส่หมกเขียด
ไล่แล้วก็แต่แม่รู้กล้วยไป
ปิ้งแล้ว จะน่าเดี๋ยวสอนเอาสุดนะ ดิ กันเป็นเมนูอ่อมเขียด
หมกอะไรหมกหมอ หมกหม้อ
เอิ่นสองอย่างเหรอใส่น้ำ
เพราะว่าหมูจักเลยเก็บใบของแห้งมากเนาะ
ว้าย
มาออมเลย
วิธีทำเออเหลือลืม อีเลิศอีเล่ ผู้สาวนะคะสองคนระวัง อ้าวพูด อ้าวเมนูอ่อมเขียดน้อย
พออีเลือดหางบ่มีนะเฮ้ย
ไม่มีค่ะคุณไม่มีผักค่ะอันนี้ตามด้วย แมงตับเต่า อร่อยแน่
เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นมา
นี่
เอามาค้ำโห ก่อนที่กินเอามาแต่เช้านะมันนะ เอายายมาแต่เช้านะ
เป็นตาแสบเนาะ
เออมันก็เสียอยู่ห้าพักห้าหญ้ามาเรียบร้อย มาเอามาใส่มาก็อร่อยด้วย
คักขนาด
เออ
เมนูวันนี้นะคะ
จ้ะ
กินแล้วผัวหลงผัวรัก ถ้าไม่มีผัวก็ไม่หลง
ผัวบ่มีมันก็บ่มีคนหลงแล้วเนาะ บ่หลงก็ห้าก็อย่า
ครับนี่เป็นเมนูปิ้งเขียดนะครับเมนูดิ่งพระสุธานะครับ
อืม
อืมมันไฟ
เคยเห็นไหมสิ
ครับ
เฮาใบเขี้ยมามันก็ยอมเลยอะฮะเลย
นี่นะครับ
ค่ะ
เมื่อใด อาย
ครับท่านผู้ชมเห็นนี่คือเมนู
เอ้า
น้องนางทางขาเนี่ยครับผม
อ่อมเขียดรวมมิตรนะคะ
จ้า
น้องนางทางขานะครับ
หากินยากๆค่ะ
จ้า
กินแล้วจะได้แข็งแรง
ดูนะดูนะดู
ย่านมันบ่สุกแม่งขี้เต้าก็เสียว
โอ้ย
สดน้ำเตอบ่เทื่อแจ๊บ
มาสุกละ เอาขายลงไป
ผลงานมื้อนี้พอดีออม เอามาหลายมันสิเบิด เอามาแต่พอกินกัน
แม่เนี่ย
สี่คนห้าคนหกคน
แม่เนี่ยมัน เออเลย
<laughs> มันเมื่อยมันเบิดแห้งสิขาคนเลย
เฮ้ยให้มาคำหาไม่ก็ก็เลย
คนมันอยู่คนไกลกัน มันบ่อยู่ใกล้กัน เดือดแล้วบ่เฮ้ย
ครับนี่เป็นเมนู
พี่เขียดได้นี่พี่เขียดได้นี่
ปิ้งเขียดครับ
นี่
ครับคุณยายเพิ่นปิ้งเขียด
ทำปิ้งเขียดนะนี่ จ้ายายปิ้งเขียด
ให้พี่น้องเบิ่งดู
อาหารแบบบ้านๆ
โอ้ยอีสานนะนี่ อาหารอีสานนะนี่ ปิ้งเขียด
เฝ้าได้
อีสาน
อีสานบ้านของเฮา
เนี่ยม้วนหัวมันเลย
อาชีพเก่าแต่น้ำดนนี่บ่ได้ปลาซิว
อืมเพิ่นหาได้
นี่บ่
อืม
มีหันแมงมันเหี่ยว
อาหารต้นนะ
ครับเมนูนี้ก็มี
ปลากระป๋องห้อย
น้องนางทางขานะหรือว่าปิ้งเขียดนะครับแล้วก็มี
อ้อมเขียด
ออมเขียดน้อยครับใส่แมงตับเต่าครับ
จ้ะ จ้ะ
เมนูใหม่มื้อนี้ครับ
เอามาอีก
โอ้ยดังไฟบัดบ่หนาวซ้ำเนาะ ฮะ
บ่หนาวมันก็พอกิน
บ่หนาวแหละดังไฟผิงว่ามีผัวกอด
มาดูเถอะ
เขียดหมกหม้อครับ
ได้ มันงอกระเทียมได้อันนั้นมันเทียมเขาอีกที เขี่ยเขี่ยภาคมาหามันนะ
ต่อไปมีเมนูนะคะ เคยเห็นไหมคะ
เคยเอาอยู่เลย
เมนูมื้อนี้ก็จะมีต้มปลาค่อแล้วก็ ปิ้งเขียดนะครับบ่หมกเขียดครับ อ้ายน้อง แฟนๆทางยูทูบเคนดงนาหว้ามากินข้าวนำกันเด้อครับเมนูมื้อนี้ก็มี
ร้อยห้าสิบ จ้า
เขียดน้อยนะครับออมเขียดน้อยนะครับหมกเขียดน้อยนะครับ
คั่วกระปู
ไล่เป็นไล่
ขั่วกระปูมีแจ่ว
เออ
มี
เป็นไล่ก็มี
มีเยอะแยะบ่เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
ต้มปลาคอใหญ่ เมนูที่หาได้มื้อนี้ก็
โอ
สาว
ประมาณนี้
้ย
พนมมาหอดแล้ว
แหละครับอาหารบ้านๆครับ
น้องค่อยเอามานี่เยอะแยะ
เอ้ยจกเลยไหม
ครับผม
น้องนี่น้องเอา
ครับผมครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับท่านผู้ชมครับ
ภัตตาคาร
นี่ก็คือ
นี่ของหวาน
ภัตตาคารใหญ่ๆก็มี
เขียดน้อยนะครับ
ไม่ไม่ใช่กิน
ห้ามร้องไห้น้ำตาห้ามไหลนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ไหลก็ยากหัวมัน ที่มันไหล เท่าไหร่ละ
เหลือเหลือเหลือนี่นะ เจ้าบ่าวข่อยดินี่
เออ เจ้าบอกเจ้าก็พูดบอกเจ้าแล้ว
น้อยเนาะ
นี่ครับเขียดดิ่งพระสุธา
เว้าม่วนเด้อค่ะเด้อ น้องสาวจินตลาแล้วก็เหงาเนาะหนาวเลยอยากมีคู่นอนสิ
อือเออเอา เอาส่งมัน
มันมาคือชี่เงียงเงียงแม่อะ
คะ เออนี่แหละนี่แหละ
เออเอ้ยเงียงเงียงเฮ้ยมันคือก็เดือดเนอะ
อีสานบ้านของเฮานี่แซ่บ
ตั้งหลังมันหรอกเนาะ
นี่เห็นไหมใครค่ะคน
ครับเป็นบ่คอครับ
จ้า
สวยๆ
จ้าจ้า
นี่มา
เขียนไง
ก็คอใส่รอบเลยตัวเดียว ว่าสิจับว่าสิบายผัดเอามา แล้ว
บ่ให้กินเถอะ
วันนี้ มีแต่ปลาคอตัวเดียวนี่
บาลา บาลากินเถอะบัดนี้
ดิ่งพระจุฑาใครไม่ได้กินเดี๋ยวจะเซ็กนะมีแรง เศร้า เศร้าหาแรงสี่
ตายลูกไป
อืมเผื่อมัน บ่อยากปานใด
นี่ถ้ามาเจออันนี้แหละ
เนาะ
เศร้า
เอาไปใส่อีกใส่อีก
เศร้าสองแรงสามนี่เห็นไหมหอยเหมือน
หอยหอย หอยจี้
ที่อยู่ในหลืบ
หอยจิบกี้
ถ้าคนไม่มี นั่นหาไม่เป็น
เอ้ยเอ้ยว่าเอ้ยเอ้ยบอก
ลึกลับ
หอยจิบกี้เคยเห็นบ่หอยจิบกี้
หอยจับกี้ก็มีอยู่คือกัน
หอยจิบกี้มีไหมเคยเห็นไหม
เอาหายากเด้ ได้ยินบ่จะเคยเห็นบ่
หอยจิบกี้นั่นนี่
เพิ่นไปเอาแต่น้ำอุ่นแล้ว
อูนมา
แซ่บ แซ่บ มัด
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำเด้อกินต่ลามื้อนี้
เอ้ยแซ บ
ไปงานสวนแตงเลยมาพี่ เลยไปหาเอ่ยเอ่ยเดี๋ยวมากินข้าวน้ำนอง
คือมาแรงเนาะ
จ้า
ภูมิใจ
จ้า
มาแห้ง
เออ
มาเช้าแซ่บเด้
ที่รักนะคะ
เออแม่น
เลิก
แม่น ถ้ามาเช้าแซ่
ยังบ่ายเนาะ เขาแล้ว
เออ
บ้านนี้เอาเอามาเช้าเลยมากินเที่ยงเลยล่ะ
นี่ครับคือบรรยากาศการกินข้าวกับพี่กับน้องอยู่ที่สวนยาง
จ้า จ้า
ของเคนดงนาหว้าเด้อครับท่านผู้ชมครับผม
จ้า
กับเมนูก็มีน้องนางทางขา
เอ้ยว่าตายลูกเจ้ามาต้ม
ต้มปลาคอใหญ่ แล้วก็หมกเขียดน้อยนะครับ
แม่น อ่า
มันมีเวลาไปแย่กันบ่แดงมาใส่ดิ
อืมแม่
แม่
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวร่วมกันมื้อนี้
อืม
มันใส่ไก่ทีมมาเด้อมื้อนี้
อือ
เคนดงนาหว้าเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ อยากกินแมงขี้เต่า บางคนก็บ่เคยกินเลยเนาะบ่เคยเห็นแมงขี้เต่าจักแม่นหยังก็ไม่รู้
บ่เคยเห็นเลยนะ
นี่คือแมงขี้เต่า
เห็นอยู่บ่บัดนี้
ภาษาลาวแมงขี้เต่าภาษาญ้อว่าแมงดำบ่ว่า
เออ จ้า อยากเพิ่นเอิ้นชื่อแล้ว
อ๋อกิน
กินนำกันนี่แหละ
อืมคักพี่น้องเอ้ยกิน
พี่น้องกินนำกันนี่เด้อ
อืมเอาใส่พริกตามเข้าไป
อืม
ครับ สำหรับคลิปนี้เคนดงนาหว้ากะ
อืม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่
จ้า จ้า
ติดตามรับชมเคนดงนาหว้าด้วยดีเสมอมาสวัสดีครับ
เออ จ้
บ๊าย
ขอลาไป
า
บาย
ก่อน
ไว้
สวัสดี
ครับ
จ้าไว้จ้า
ค่ะ บ๊ายบายแซ่บหลาย นั่นเด้
อย่างไรแมงขี้เต่า
ครับ
มาคือเก่า
พ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
อ่า
ฝาก พี่เคนนำแน่พี่เคนดงนาหว้าเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เคนนำแน่เด้อครับเด้อเบิ่งโฆษณาเบิ่ง คลิปให้กันจนจบเด้อครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับเด้อ
ไปเบิดเลย